สวัสดีครับ วันนี้คุณกุ้งจากร้อยเอ็ดนะครับ ได้ฝากขายที่ดินทำเลทองขนาด เก้า ไร่นะครับ และก็อีก หก ตารางวา เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ อยู่ที่ตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวที่ดินนั้นด้านหนึ่งก็ติดถนนสาธารณะนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ติดคลองสาธารณะเช่นกัน ในพื้นที่ก็มีสระน้ำขนาดใหญ่หนึ่งไร่นะครับจำนวนหนึ่งสระ ตัวที่ดินนั้นห่างจากถนนลาดยางสายหลักเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ถนนเส้นนี้ก็วิ่งเข้าสู่เมืองเชียงขวัญนะครับ ที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรหรือว่าสร้างบ้านที่อยู่อาศัย คุณกุ้งขายยกแปลงอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อคุณกุ้งได้นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก สี่ หก ส่วนช่วงท้ายคลิปนะครับ เป็นรีวิวจากคุณกุ้ง สำหรับท่านใดที่สนใจก็ดูวิดีโอได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ตรงนู้นจะเป็นถนนนะคะ เห็นไหมคะ จะมีรถขับผ่านมา ประมาณนั้น นั่นคือถนนแล้วก็ขับมาตามวิดีโอเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นสระน้ำ สระน้ำตรงนั้นก็สระน้ำข้างๆที่รถจอด จะเป็นที่ดิน เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ยาวๆเลยเก้าไร่